คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับวันก่อนเราสนทนากับดร.โจพิจิตรรัตนกุล
ค่ะ
ดร.โจอดีตผู้ว่ากทมดร.
ทีมชัชชาติ
โจไปช่วยดร.ชัชชาติ
ใช่ค่ะมาช่วยทีมชัชชาติค่ะดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์
วันนั้นเราถามดร.โจแล้วก็ย้ำกันอีกครั้ง
มีคุณ
ชัชชาติอิสระจริงหรือ
ค่ะเพราะว่าสังคมกังขาไงแล้วมีประเด็นนี้ออกมาปั่นกระแสในโซเชียลเยอะ
ชัชชาติอิสระจริงหรือ
ค่ะ
หรือแค่สับขาหลอกจริงๆแล้วก็คือเงาของพรรคเพื่อไทย
อืม
ดร.โจก็อธิบายอย่างเยอะอย่างยาวเลย
อืม
ความตอนหนึ่งเราก็ได้ถามดร.โจว่าการที่คุณปิ๊กปวีณา หงสกุลกระโดดออกมาช่วยดร.ชัชชาติหาเสียง
ประกาศขอมาร่วมทีมชัชชาติด้วย
บวกหรือลบกับตัวดร.ชัชชาติเพราะเมื่อพูดถึงปวีณามันก็มีภาพของเพื่อไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็มีภาพของคุณคำรณวิทย์แล้วก็ย้อนกลับมาที่ภาพของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
สุดท้ายมันจะบวกหรือมันจะลบกับตัวชัชชาติกันแน่
หรือรบกับคุณชัชชาติ ปรากฏเกิดอะไรขึ้นคะ
ดร. โจก็ตอบอะไรว่ากันไป
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะเรื่องนี้กับคุณปวีณา
หลังจากนั้นคุณปวีณาคุณปิ๊กก็ได้โทรมาเคลียร์
ค่ะ ว่า
เป็นประเด็นเลยนะ ประเด็นที่หนึ่งคุณปิ๊กยืนยันว่า ขณะนี้สถานะก็คือนักการเมืองอิสระ
อิสระ
ไม่ได้สังกัดพรรค
ไม่ได้อยู่พรรคไหนคุณปิ๊ก
ไม่มีความเชื่อมโยงกับทางพรรคเพื่อไทยอดีตเชื่อมโยงแต่ปัจจุบันอิสระ
อิสระ
ดังนั้นวันนี้นับกันวันนี้ณถึงวันนี้ ไม่มีความเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยดังนั้น
เอาไว้ว่าอิสระยืนยัน อย่าโยง
อย่าจับคุณปิ๊กปวีณาไปเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ดังนั้นอย่ากังวลปิ๊กปวีณาไปช่วยชัชชาติหาเสียง
แล้วจะโยงไปเพื่อไทย
ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเพราะเธอก็อิสระด้วยนะคะคุณปิ๊กปวีณา
อย่างที่สองคุณปิ๊กบอกว่า คุณปวีณาบอกว่าแล้วก็อย่าจับเธอไปเชื่อมโยงกับคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
อ้าวเหรอ
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ไม่เกี่ยวข้องกันไม่เกี่ยวข้องสอง
มีเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานบางประการเรื่องของตำรวจเรื่องของมูลนิธิ
ที่อาจจะต้องมีการประสานเกี่ยวข้องบ้าง
ที่อาจจะต้องมีการ เอื้ออาทร
ทำงานร่วมกัน
พึ่งพาแล้วก็ทำงานคู่กันบ้างแต่อย่างอื่นไม่มีดังนั้นกรุณาอย่าจับเธอไปเชื่อมโยงกับคำรณวิทย์
ไม่เกี่ยวข้อง2และ1ไม่เกี่ยวเพื่อไทย2ไม่เกี่ยวกับคุณคำรณวิทย์พล
สอง อย่างที่สาม
ไม่เกี่ยวอะไรคะ
ผมก็ถือโอกาสถามแกว่าแล้วนึกอะไรอย่างไรจึงกระโดดออกมาหาเสียงให้กับชัชชาติ
ใช่ค่ะมาอยู่ในทีมชัชชาติคำตอบคือ
แกบอกว่าแกก็ได้เห็นชัชชาติมาตั้งนานแล้วล่ะ
อ๋อเพราะว่าหาเสียงนำร่องมาก่อนคนอื่นนะ2 ปีแล้วไง เห็นจากตรงนั้นใช่ไหมหรือว่าเห็นจากตรงอื่น
ประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ
อ๋อเห็นคุณชัชชาติมาก่อนหน้า
ประวัติศาสตร์ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะแล้วก็รู้จักเกือบจะทั้งครอบครัวกระมัง
อ๋อรู้จักคุณหมอด้วยฮะ
คือคุณหมอฉันชัยเนี่ย
หมอชัญชัยสิทธิพันธ์หมอที่โรงพยาบาลจุฬา
หมอฉันชัยที่โรงพยาบาลจุฬาพี่ชายของดร.
ค่ะ ค่ะเป็นหมอปอดใช่ค่ะ
ชัชชาติ เป็นหมอประจำตัวของคุณปิ๊กปวีณา
อ๋อ
เป็นหมอประจำตัวทางด้านโรคปอด
มันเลยคุ้นเคย คุณหมอฉันชายก็เลยมาคุ้นเคยแล้วก็เห็นคุณชัชชาติมานานก็เลยคุ้นเคยกับครอบครัวนี้
ในส่วนของแฝดพี่หมอฉันชาย ก็เป็นหมอประจำตัวรู้จักรู้ใจกันพอสมควร
ค่ะ
ขณะเดียวกันแฝดน้องก็คือดร.ชัชชาติก็เคยเห็นกันตั้งแต่สมัยที่ดร.ชัชชาติเนี่ยเป็นรัฐมนตรี
ตั้งแต่อยู่เพื่อไทย
ก็เห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ เมื่อ ยืนยันว่าเป็นอิสระไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย
อย่าโยงไม่ได้มี
มีความรู้สึก อยากจะเข้ามาช่วยก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากอย่าไปคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะคุณดนัยอย่าคิดเยอะนะ
จบนะ
จบค่ะจบคุณ ปิ๊ก